สวัสดีครับพบกับช่องไม้ไม้ทุกคนมาแล้วนะครับกับการทำ
สวัสดีค่ะ ไม่ไม่
reaction เรื่องเพลงทุกคน คือเพิ่งปล่อยวันนี้แหละ
เออ
เราต้องมา support ลูกเราหน่อย กับกร PROXIE นะครับทุกคนปล่อยซิงเกิลใหม่นะ
ค่ะผมน้องกรปล่อยซิงใหม่
กับเพลงลองทุกคน
เลิศ อืม
คือไม่รู้มันคือโปรเจกต์อะไรหรอกทุกคนนั่นแหละก็อยู่ดีๆ ปล่อยมาก็โอเคมา support ลูกหลานเราหน่อยเนาะไปดันดันเพราะตอน Someone Someday กรเขาก็ทำมาถึงเกิน มันน่าจะเป็นสไตล์กรแหละทุกคนที่มันจะแบบแปลกๆหน่อยแต่เราก็จะมา
อืม
support ลูกเราก่อนนะครับ
ครับ
ก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือกดเป็น Super Thanks ก็ได้นะจ๊ะทุกคน user ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับทำให้แล้วเสิร์ฟให้แล้วก็ฝากด้วยนะครับฝาก support ด้วยนะครับ
ครับ ไป
ไป
เธอไม่รู้หรอก คิดว่าฉันคงเป็นอย่างคำที่ใครบอก
วู้
ว่าฉันเคยไปทำร้ายคนอื่นมา เธอคงไม่รู้หรอกอืมบางคนพูดไปพูดมา
ป้ายเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ความจริงเลยด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเธอจะฟัง คนนั้นหรือคนนี้กลัวใช่ไหม
ว้าว
เธอลังเลใช่ไหม
น้องนางเอกมีเสน่ห์มาก
อยากให้ฟังเหตุผลที่กำลังบอก
โตแล้วไง
อยากให้เราได้ลองให้เราได้ลองพูดคุยให้มองให้มองเข้าไปข้างในดูก่อน
ว้าว ว้าว โอ้
ก่อนตัดสินใจ
โอ้ยโทนดีมาก
อืม
อยากให้มีสักวันสักวันที่เธอได้รู้ว่าใครเป็นคนตรงหน้าไม่ได้เจ้าชู
สีเสือดีมาก แล้วหนูแพรวพราวอะไรขนาดนั้นนะ
้
ฮะ
อยากให้ลองคุยกันก่อนตัดสินใจ
เออ
อาจจะงงบางทีนะที่ฉันทำตัวไม่น่ารักแต่มันก็เป็นแค่บางครั้งทำไมต้องคิดไปไกล
อุ๊ยน่ารักมากน้องผู้หญิงน่ารักมาก
โอ้โห
พี่ก่อนไม่เช่าชูใช่ไหมคะ
เป็นอดีตไปแล้วตอนนี้เขาดีกันไปมากแหละเขาไม่เล่นอีกแล้วไม่คิดจะมองใครอีกแล้ว
อืม
โอ้ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
เพลงงอเธอจ๋าเวอร์
ที่ไม่รักขอรักได้ไหม กลัวใช่ไหม เธอลังเลใช่ไหม
เดีย
อยากให้ฟังเหตุผลที่กำลังบอก
โมเดลโทนดีมาก
ที่ฉันกำลังจะบอกอยากให้เราได้ลองให้เราได้ลองพูดคุยให้มองให้มองเข้าไป
วู้
ข้างในดูก่อน ก่อนตัดสิน
เคมียายกรสาธาเวอร์
ใจ อยากให้มีสักวันสักวันที่เธอได้รู้ว่าใครเป็นคนตรงหน้าไม่ได้เจ้าชู
ชอบเพลงมาก
้
น่ารักอะ
อยากให้ลองคุยกันก่อนอยากให้เราได้ลองให้เราได้ลองพูดคุยให้มองให้มอง
โอ้น่ารักจัง
ฟังอะไรยิ้มจริง
เข้าไป ข้างในดูก่อน
มาดูดิ challenge จะยากปะ
ก่อนตัดสินใจ
แบบว่า
อยากให้มีสักวันสักวันที่เธอได้รู้ว่าใครเป็นคนตรงหน้าไม่ได้เจ้าชู้
โอ้ยก่อนดีมากอ่ะ
อยากให้ลองคุยกันก่อนตัดสินใจ
โอ้โหโอ้โห มันแพรวๆตรงวะ
อ่า
มันโตแล้ว ลูกเรามันโตแล้วไหม น่ารักมาก
อยากให้ลองคุยกันก่อนตัดสินใจ
โอ้ ย โอเคเลยเว้ย
น่ารักมาก
อืมโตจริงๆล่ะ
ชอบมากวัยแบบดีมาก
ดีมาก
บ้ามากทุกคน เขียนเองด้วยเก่งมากเด็กคนนี้
ความสามารถมันล้นเหลือจริง
ตัดสินใจ อยากให้มีสัก
วาย เอ็ม วี คือการทำความหว่องมากทุกคน
ว่าใครเป็นคนตรง
ฟิล์มนัวมากชอบอะไรแบบนี้มากเลยอะ
อยากให้ลองคุยกันก่อนตัดสินใจ
เพลงน่ารักมากเพลงงอเธอจ๋าสุดๆว่าคนนี้อ่ะมันไม่มีแล้วคนเจ้าชู้คนนั้นผมดีคือละครับมาคุยกัน
ๆอยากให้เธอได้ลองอ่ะทุกคน ลอง
คุยกันก่อนตัดสินใจเฮ้ยเพลงน่ารักเนาะเนื้อเพลงน่ารักเนาะ
จริงน่ารักมาก
เออเขียนเองด้วยนะถ้ามองไม่ผิดอ่ะ
ใช่
เก่งจังอ่ะเธอภูมิใจอ่ะ
น่าจะเขียนเองถ้าไม่เขียนเองก็น่าจะ feel แบบมีส่วนร่วมในการ
เขียน เมื่อกี้ เอ็น เค มันขึ้นเดี๋ยวไปดูอีกรอบก็ยังได้ชอบมากเธอพูดไปก่อนฉันจะ search
คือ รู้สึกว่าอย่างที่เคยพูดไปหลายคลิปแล้วทุกคนว่ากรมันเป็นเด็กมีความสามารถมากๆอ่ะเราเลยรู้สึกว่าการทำ มิวสิกวิดีโออันเนี้ยออกมา
อืมทำเอง compose ด้วย compose เองด้วย
มัน มันมันได้โชว์ความเป็นกรมากยิ่งขึ้นอ่ะทุกคน
อืม
กรมันมีสไตล์ที่ไม่เหมือน ไม่เหมือนคนทั่วไป มีการชอบอะไรที่เป็นแนววินเทจมากๆเลยเราเลยรู้สึกว่า
อืม
มัน
เป็นเด็ก taste อะ
เออเป็นเด็กมี taste อะทุกคนมันมัน
จริงๆคล้ายๆเจ้าวิกเนาะ
จริง
จะเป็นเด็กที่ฟังเพลงอะไรที่มันแบบไม่ได้ตรงกับวัยเขาอะแต่ว่าเป็นคนที่เสพงานคนแบบเนี้ยคือคนที่เสพงานเยอะแล้วเขารู้จักตัวเองดีอะเรียกว่าเออใช่
จริง เป็น จริงจริงจริง จริงมันรู้บุคลิกรู้สไตล์การแต่งตัว
รู้สไตล์ตัวเอง
มันมีหลากหลายอย่างที่บางคนทำไม่ได้แต่กรทำได้อย่างเช่นการแต่งตัวลุคนี้กรเอาอยู่แต่คนอื่นไม่น่าจะรอดอะไรเงี้ย มันจะมีความนั่นแหละมันไม่ใช่ยุคสมัยของตอนนี้มันอาจจะย้อนไปหกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรเงี้ยมัน มันเป็นวัยที่ของเขาชอบแต่แต่มันก็เป็นการสื่อสารของวัยนั้นๆที่ออกมาในรูปแบบของกรและเรารู้สึกว่า เราสามารถเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นและสิ่งที่กรสื่อสารมาเราเรารับรู้หมดทุกอย่างเราและเราชื่นชอบมันด้วยทุกคน
อืม อินกับสิ่งที่น้องทำ
ใช่
ดีใจที่เห็นลายเซ็นของน้องในงานมาก
อืม
เราว่ามันเข้ากับเขามากเลยอะแล้วก็ message ที่เขาต้องการจะสื่อสารมันเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายมากๆแล้วก็พอ
ใช่ อืม
story เอ็ม วี มันเล่าง่ายๆด้วยแล้วก็ถ่ายทอดด้วยตัวเขาเองเนาะมันเหมือนเมลูกหมามาง้อเธอจ๋ามากมันน่ารักมากทุกคนแล้วก็แบบน้องกับน้องนางเอกคือเคมีสาธามากคือกรเป็นคนแบบอยู่กับใครแล้วว่าก็รู้สึกว่า
อืม
เป็นเด็กที่แบบ
เข้าเข้ากับ
เออเคมีสาธารณะมากจริงๆ
หลายๆคนได้
เราแบบชอบสไตล์ของเพลงมากอันนี้แบบอาจจะส่วนตัวนิดนึง
อืม
เราชอบเพลงประมาณนี้มากเลยอะเพลงที่ฟังสบายๆเพลงที่ฟังได้บ่อยอะ
ไม่ต้องอะไรเยอะ อืม
เออเรารู้สึกว่ามันจะเป็นเพลงที่แบบตื่นมาเราฟังมันก็จะทำให้เรา feel good ไปทั้งวันหรือว่าเป็นเป็นเพลงที่ฟังได้ซ้ำๆคือ styling ดนตรีอะมันมีมันมีจุดที่แบบแปลกเยอะมากแต่ว่าชอ่บกับความที่ใช้ dynamic แบบเนี้ยเออการเล่าเรื่องไม่มีความรู้ด้านดนตรีนะคะทุกคนแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเก๋อะมันมี
ใช เป็นฟิล์ม อืม
sound ที่แบบย้อนย้อน
ใช
นิดนึงแล้วก็
่
styling เอ็ม วี ดีมาก
ถ้าสังเกตอะ
เอ็ม วี ดีมากอืม
หลายๆเพลงที่กรเขียนเนื้อเองหรือกรเป็นเจ้าของเพลงเองอย่างเช่น Stop Someone Someday แล้วก็เพลงอ่ะที่กรได้มี สิทธิ์เข้าไปร่วมทำแบบมากๆนะแบบเกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามันจะมีเนื้อเพลงที่ร้องตามยาก ยากมากแต่พอฟังโดยมวลรวมแล้วเรารู้สึกว่ามันกลมกล่อมมันกำลังดี
อืม
เราเราแบบเราชอบ feel ประมาณเนี้ยทุกคนพอมันมันอย่างที่พี่อ้อมบอกแหละมันเป็นเพลงที่ไม่ต้องอะไรมากฟังได้ทุกวัน
อืม แต่เพลงนี้ติดหูมาก
ใช่เพลงตรงท่อนฮุกลองให้เราได้ลอง
อืม อืม ฉันว่าเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกจะยากแต่หลังจากนั้นจะง่ายต้องบอกว่ามันมันไม่ได้ยากแบบไม่ได้หมายถึงว่าที่น้องไม้พูดมันยากแบบนั้นคำยากเลยฉันว่ามันยากในครั้งแรก
ใช่ใช่ จริง ยากใช่ ใช่มัน
แต่ว่าฟังซ้ำมันจะติดหูอืม
อืมมันไม่รู้แต่พอนั่นแหละมันเป็นการ reaction ที่ครั้งแรกที่เราฟังนะ
เออมันมีลายเซ็นของของความที่เพลงจะ mass เพราะว่า เพลงจะ mass อะต้องฟังครั้งแรกเรางงก่อน <laughs> สำหรับนี่นะเพราะว่าทุกเพลงเลยเพราะว่ามันทำให้เรากลับไปฟังซ้ำพอเราฟังซ้ำปุ๊บมันก็จะติดหูแล้วเราก็จะอ๋อ่
ใช่ใช่ อ๋อ อืม ติด ใช รวมถึง mood and tone อะไรต่างๆ ที่อยู่ใน เอ็ม วี เรารู้สึกว่านี่มันคือตัวตนของกรมากๆ
อื
การเล่นดนตรี
ม
การแต่งตัวแสงสีเสียงอะไรต่างๆ
ลายเซ็นชัดเนาะ อืมอืมอืม
ที่ออกมาเรารู้สึกว่ามันเป็นวัยที่ กรน่าจะชอบมันมากๆอ่ะมันถึงออกมา
อยาก represent
ใช่ความเป็นตัวตนของกรจริงๆอ่ะทุกคนมัน
แบบนี้ จริง
มันรู้สึกว่า เออ บางทีเราก็อยากกลับไปยุค feel นี้เนาะแต่งตัวอะไร
อืม
feel นี้เนาะแต่เราคงทำไม่ถึงหรอกทุกคน <laughs> ในจุดๆนั้นมันมันมันแล้วแต่คนจริงๆกับการแต่งตัวหรือไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยเราเคยบอกไปหลาย ๆ ด้วยในตอน story อะไรจริงว่ากรอ่ะเหมาะกับ feel feel ฟิล์ม feel feel กล้องฟิล์ม
อืม
feel แบบย้อนยุคหน่อยอะไรเงี้ย
จริงมีความหว่องมากมีความพยายามใช้
มันมัน ใช่
typo เป็นจีนๆด้วยแล้วว่าแบบตั้งใจให้ไว้มันออกมาเป็นแบบนี้เลย
จริง ใช่ อืม
เออ
คือเก่งมากเก่งมากจริง ๆก็นั่นแหละทุกคน
จริง
user ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ฝาก
มา support เด็กๆกันเนาะ
support กรด้วยก็อยากให้เพลงนี้mass
อืม
mass นะ นั่นแหละทุกคนก็ไปฝากด้วยทำชาลง
จริงค่ะ ฝากด้วย
challenge ต่างๆ ก็ฝากด้วยครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็คลิปก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคร
ใช่จ้า ค่ะบ๊ายบาย
ับ